สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะ มาบอก วิธีการชำระค่าคอมมิชชั่นให้กับ Bolt นะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเราจะต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ Bolt อย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม ให้เรานะครับผมเข้ามาที่ หน้าแอปคนขับโบนะครับผม ก็จะเป็นในลักษณะที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอขณะนี้นะครับผม อ่าก็อยู่ในหน้าหลักของ แอปคนขับโบนะครับผม อ่าก็จะมีช่องต่างๆนะครับผม อ่า สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมให้เรานะครับกดตรงช่องรายได้ของวันนี้นะครับผมอ่า พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับผม ถัดมานะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผม ขั้นตอนที่สองนะครับผมให้เรานะครับสังเกต ตรงคำว่ายอดคงเหลือนะครับจะมีช่อง จำนวน จำนวนตัวเลขนะครับที่ติดลบนะครับผมแล้วก็จะมีกลมๆสีแดงๆนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับผมเป็นจำนวนเงินที่เราจะต้องชำระ ให้กับทาง Bolt นะครับผมถ้าเราติดลบเท่าไหร่เราก็สามารถชำระ ได้เลยนะครับหรือว่าจะชำระมากกว่าก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ ชำระ น้อยกว่าก็ได้นะครับผมอ่าแต่อย่าให้ติดลบ เกินตามจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สองครับให้เรากดไปตรงที่ กลมๆสีแดงๆได้เลยนะครับผมอ่าพอเรากดเข้ามาตรงช่องนี้แล้วนะครับ ก็จะไปหน้าถัดไปนะครับผม เป็นขั้นตอนที่สามนะครับอ่าพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้สังเกตนะครับ ตรงแถบสีน้ำเงินนะครับ จะมีคำว่าจ่ายโบนะครับผมอ่าเราก็ กดเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเราต้องการจะ จ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ พอเรากดตรงคำว่าจ่ายโบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เขาก็จะบอก รายละเอียดต่างๆนะครับผมอ่า สำหรับ การ ชำระเงินนะครับอ่า โดยการโอนเงินผ่านธนาคาร จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ Bolt นะครับผม รหัสของแต่ละคนหรือรายละเอียดของแต่ละคนอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ให้เราทำการโอนหรือว่าชำระตามรายละเอียดที่ปรากฏขึ้นในหน้าจอของเราได้เลยนะครับผม พอเราโอนเสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมก็รอให้ทาง Bolt นะครับผมเขามีการอัปเดตนะครับผม ค่าคอมมิชชั่น ให้กับเรานะครับผม สำหรับนะครับขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับผมสามารถทำตามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ